แม่ครู
ศิษย์รัก
แม่ครู
อหิงสกะ
อ่า น้องแต้วพันธวี
ด้วย
ตะลุกโป่ง
หินสกา เดินตาม ที ข้าวของ มือไว้ หรือไม่ได้ไป หรือว่า เป็นไงบ้างครับแม่ครูเดี๋ยวให้พี่กาช่วยถือนะครับแม่ครู
ขอบใจมากเลยนะลูกแม่ครูก็ไม่มีใครมีอหิงสกะคนเดียวเลยก็ตื่นแต่เช้าคอยไปช่วยถือของเป็นยังไงบ้างลูกเหนื่อยหรือเปล่าฮะ
อ่ะถึงแล้ว
แม่ครู
เหนื่อยเต็มเลย
เอ๊ะ
ซื้อของ
นี่
เหรอ
ยุ่งอะไรกันนักหนา นี่จะหันมาหาผัวสักหน่อยไม่ได้หรือ
นี่พี่ ศิษย์ในสำนักทุกคนเนี่ยนะ ฉันตื่นแต่เช้าไม่มีใครตื่นเลยนอนตื่นสายทั้งนั้นจะมีแค่แต่อหิงสกะที่ไปช่วยฉันถือของที่ตลาดแล้วแบบนี้จะไม่ให้ชมเขาได้ยังไงล่ะฮะ
เออเด็กมันขยันเนาะเธอเลยดูแลดีที่สุดเดินแต่เช้าได้ไปจ่ายตลาดด้วยกันกลับมาช่วยกันจัดทำกับข้าวให้พวกนี้มันกินกัน ก็ดี
ใครเขาเป็นคนดีขนาดนี้พี่ ใครทำตั้งไม่ยังเรียนเก่งอีกต่างหากไม่เหมือนคนอื่นหรอก
เออพอ
ก็เลือกซื้อของมันเยอะก็ดูที่เนี่ยถุงบานเลย
พอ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 ไม่ต้องเถียงกัน เอาอย่างนี้กันแล้วกันเมื่อได้ของมาแล้วเธอก็ครอบครัวมาจากสำนักกับข้าวเดี๋ยวพวกลูกศิษย์พักจะได้กินข้าวกินปลา
อลิสกา
ครับแม่ครู
อยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ครูจะทำให้
เอ่ออะไรก็ได้ครับแม่ครูตามใจแม่ครูเลยครับ
เดี๋ยวแม่ครูทำให้กินนะ
เดี๋ยว อาหญิงก็จะตามไปช่วยเป็นลูกมือให้นะครับแม่ครู
แต่จะไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวแม่ครูเอาไปทำเองนะ
ครับ
ฉันไปก่อนนะพี่
เองสองคนเนี่ยจะทำไป ที่ไม่จะคุยกับพิศาสตร์เขาหน่อย
เธอต้องจัดการนะเดี๋ยวฉันจะไปทำงานที่ฉันค้างค้างอยู่
เรื่องเรื่อง
แล้วก็รีบมาฝึกวิชาทวนเพลงดาบ ฉันยอมรับหินสกัด มาทีหลังวิชาความรู้ดีกว่าฉัน แต่โปรดฟังไว้ด้วยนะว่า วิชาความรู้ฉันน่ะแพ้ แต่ความหล่อฉันไม่เคยแพ้สอนราม
กล้าพูด
โอ้โห เรื่องในบ้านมันมีเรื่องสาวสอง คนนอกบ้านหรือคนใก โกเท่านั้นที่จะรู้ ฉันไม่รู้ทำไมสังเกตดังที่ศิษย์สองคนนี้บอก ไม่ถึงสตา ตอนนี้นะครูนะมีเรื่องจะคุยกัน
ครับพ่อครู
เนื่องจากว่าในขณะนี้ศิษย์ในสำนัก เรียนดีที่สุดและเก่งที่สุดสามปีถึงสี่ปีถึงจะเรียนจบ แต่ไม่ถึงสตาสติปัญญาเป็นเลิศ เรียนเพียงสามเดือนเท่านั้น วิชาที่ประสิทธิ์ประสาทให้เจ้าเรียนจบไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้เรียนจบหมดแล้วครูก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะลูก
จริงเหรอครับพ่อครู
อืม
เอ่อแล้ว ที่อหิงสกาเรียนจบไปหมดแล้วเนี่ยมันเก่งพอหรือยังเหรอครับพ่อครู
สอนให้หมดแล้วลูกแต่ยังเหลืออีกวิชาหนึ่งที่ครูยังไม่ได้สอน
จริงเหรอครับ
คือวิชาวิษณุมนต์ลูก
วิษณุมนต์
ใช่
วิชา เป็นวิชาอะไรเหรอครับพ่อครู
ถ้าใครเรียนวิชาวิษณุมนต์จบ หนังเหนียวอยู่อยู่คงกระพันฟันแทงไม่เข้า มีกำลังเท่ากับเจ็ดขาสาร รับรองภายในใต้หล้าไม่มีใครต้านได้ลูก
จริงเหรอครับพ่อครู
จริงลูก
เอ่อแล้วถ้าอย่างนั้น อย่างอหิงสกะพอจะมีวาสนาได้เรียนวิชาวิษณุมนต์นี้หรือเปล่าครับ
วิสัยทัศน์ของได้สติปัญญาของเจ้าเรียนได้ลูก
จริงเหรอครับ
อืม
ที่อย่างนั้นอหิงสกะขอให้พ่อครูช่วยสอนอหิงสกะได้หรือเปล่าครับมันต้องทำอย่างไรบ้างเหรอครับ
เจ้าแน่ใจไหมว่าเจ้าจะเรียน
อหิงสกะ
ได้ ครูจะสอนให้ แต่ค่าครูนะมันแพงนะลูกนะ
ค่าครู มัน
มันไม่ใช่เป็นเงินเป็นทองหรอกลูก ถ้าลูกอยากจะเรียนฟังคำครูให้ดี เดินทางออกจากสำนักกัตตศิลา ไปฆ่าคนหนึ่งพันคน ตัดนิ้วหนึ่งพันนิ้ว ร้อยเป็นพวงมาลากลับมาครูจะสอนให้
แต่ว่า ต้องฆ่าคน อหิงสกะ คง ทำไม่ได้หรอกครับพ่อครู
ครูรู้ได้ดี คนดีอย่างเจ้าทำไม่ได้ แต่หญิงสตา เห็นไหมนี่ดูนี่บรรดาโยมพ่อโยมแม่โยมน้องนี่เขามาทำบุญกัน หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แววตามีไปด้วยความสุข เพราะเขาได้ทำบุญ แต่หญิงสตาลองมองโลกตลาดเสียไปนู้นไปโน่นน่ะบางคนก็อยู่กลางแดดหน้าตาเศร้าหมองไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส คนจำพวกนั้นน่ะ ขา มาหิสกะไปปลดทุกข์ให้เขา ไปฆ่าเขาตัดนิ้วมา เขาจะพ้นทุกข์ เขาจะไปขึ้นสวรรค์นะลูกนะ เพื่อจะกลัวบาปที่ตัวเองนั้นได้ทำไว้ จำนะลูกครูไม่ได้บังคับ ถ้าอยากจะเรียน ไปทำดังที่ครูบอกแล้วครูจะสอนให้ ถ้ากลัวว่าครูจะโกหกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนี่บรรดาโยมพ่อโยมแม่นะเทศเขาอิ่มไปได้บุญแล้วเดี๋ยวครูจะลงไปเรียอะไรนะเอาเงินเข้าวัด
โอ้
นี่เห็นไหมครูเป็นคนดีอย่างนี้
โอ้
ไม่หลอกไม่หินสกาหรอก
โอ้
เออกรรมการ
น่าเชื่อถือ
เออกรรมการเฮ้ย
เฮ้ยแกจะดูเขาว่าจะแยกขาว
เออเออกรรมการ ขอขันเข้าไปเถอะลูก
เอาปากก็ได้ขันก็ได้อาขันได้
เออขันก็ได้มาเอาลูกเฮ้ยเดี๋ยวพักขอโทษนะลูกถ้าไม่ดูลูกศิษย์กับบ้านนะลูกลูกศิษย์มันจะขึ้นหน้าเอาลูกมาที่
เด็ก
นี่คือลูกศิษย์ของครูนะลูกนะ
ดูดิ
รุ่นแรกเลยลูก
แรกแยะฝาโลงมาเด็ก
ใช่ แต่ เงินในบาทไม่ใส่มานะทำบุญทางวัดนะครับนะของตัวเป็นผู้หลวงพ่อเอาอย่างนี้กันแล้วกันที่ดี